สวัสดีครับ กับผมนาย Nattawoot Ma-a-la รหัส 66205026 หลักสูตรวิศวกรรมศาสตร์ สาขาวิศวกรรมเครื่องกลปีที่ 2 วันนี้จะมาเขียน SolidWorks ชิ้นที่ 8 ครับ
ก็มาเริ่มเขียนกันเลยนะครับ ผมจะเลือกเป็น Front Plane ครับ เลือกเป็น Circle นะครับ อันนี้วาดอีกวงครับ นี้เลือกที่ขวา Smart Dimension ครับ นี้ 50 ผมจะกดตัววงในก่อนครับ มีกดค้างแล้วก็กดคลิกวงใน เลยครับที่มี จะเป็น equal ครับคือการเท่ากันเปลี่ยนมากดตัวครับ ต่อไปก็วงนะครับ ทำเหมือนกันวงเล็บนะครับ เลือกเป็น equal การเท่ากับไม่กดตัว เลือก Smart Dimension นะครับ อันนี้เป็น 75 75จากนั้นนี้ 100นะ จากนั้น นี้กับจุดนี้ครับ 100ต่อไปเลือกคำสั่ง polygon ครับ 50โอเคใส่ประมาณไว้ก่อนครับ คลิกขวาเลือก Smart Dimension ครับ ตรงนี้เป็น 25นะครับ นี่ครับ กดตรงนี้จุดนี้ครับแล้วก็จุดนี้ horizontal โอเคเป็นกดถูกทำให้มันเท่ากันครับอยู่ในระนาบเดียวกัน นี่ก็เป็นมุมนะครับก็เป็นมุม จะเลือกเป็นเส้น center line คลิกขวา center dimension ก็เป็น30ครับ โอเคครับ จากนั้นทำตรงนี้เท่ากับคลิก ให้ตรงนี้กันนะครับกดตรงนี้แล้วก็กดเส้นสีฟ้า แล้วก็เลือกเป็น vertical ครับ จากนั้นเลือกเป็น three point arc ครับ กดมา มันกด control ไม่มีจะมีครับเลือกเป็น เอาใหม่ครับ กดหนึ่งครั้งแล้วก็เลือกวงกลมนี้ เลือกเป็น tangent นะ คือ ปล่อยคลิก คลิกขึ้นนี้ หนึ่งครั้งกด control ตัวนี้เลือกเป็น tangent นะ แล้วก็ทำให้ดูอะไรครับ กดติ๊กเส้นทำกด ติ๊กเส้นนี้ครับ control นี้ นี้เป็น เราไม่ได้เราไปครับ ติ๊กเส้นนี้ control แล้วเลือกเป็น tangent ครับ เส้นตรงนี้กด control แล้วก็เลือกเป็น tangent ครับ เป็นนอกนะครับ เส้นนี้ ที่นี้ก็เป็น tangent ต่อไปเลือก Smart Dimension ครับ 50 จะเช็คถูกครับ กดครับ ตอนนี้ถูกครับ มาลงไปเป็นรูป ให้เลือกเป็น20ครับ จากนั้นกด โอเคครับ รูปที่ได้ก็มีลักษณะประมาณนี้ครับ นี่ครับ แนวไอโซเมตริกก็ดูลักษณะประมาณนี้ครับ ต่อไปก็เซฟนะครับ เพื่อที่จะลงกระดาษตัวเอง ต่อไปก็เลือกกระดาษ ต่อไป โอเค จากนั้นเลือกนี่เราที่เป็นรูป ก็เป็น3.6นะครับ จากนั้นเป็นฟอนต์มาครับ 1 ต่อ 5โอเค ตัวชิ้นใหญ่นี่ กดถูกครับ ตัวชิ้นใหญ่นี่ผมจะเลือกเป็น4 ต่อ 5กดถูกครับ เราลบเส้นนี้ก่อนครับมันบอกให้อัตโนมัติ โอเค เลือก Center Mark นะครับ ไม่ใช่ตัว ลดสเต็ป สวยขึ้น พอ production ให้เป็นเส้นประ จากนั้น เลือก center mouse โอเค โดยครับ ผมมาพยายามดึงเส้นมาให้มันต่อแล้วครับ ESC เป็น automation สวยครับ แล้วก็ชิ้น automation ด้วย ชิ้นช่วงนี้ โอเค ไปก็อยู่ตรงนี้ครับ ไม่ก็ถือครับโอเค รูปที่เขียนได้ก็มีลักษณะประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ